ครับผมอ่าสวัสดีครับผมอ่ามื้อนี้ช่างนากอบพระจะพามาเบิง อ่าช่างนาเขากรอบเงินเนาะครับเนาะเขากรอบเงินแบบว่าสำเร็จรูป อ่าบ่ได้บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะในเนื่องจาก อืม ยุ่งยากหลายอย่างนะครับเนาะก็เลยได้ ถ่ายตอนเสร็จตอนนั้นแล้วเนาะครับเนาะก็บ่เป็นหยังเนาะเพื่อนๆเนาะเดี๋ยว คลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะเฮ็ดให้เบิ่งดีๆกว่านี้เนาะครับเนาะอ่า อ่าเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอ ให้เบิ่งจั่งซี้ไปก่อนเนาะครับเนาะเพื่อนๆทุกคนครับผม เนื่องจากอ่าคนเพิ่นเขามาซื้อของเนาะครับเนาะมื้อนั้นเนาะก็เลยได้ได้ถ่ายจั่งซี้ให้เบิ่ง อ่าครับผม อ่าเพื่อนๆทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่างนากอบพระแหน่เด้อครับผมขอบบุญขอบคุณหลายๆครับ อ่าผู้ใดเพิ่นเข้ามาเบิ่งเนาะครับเนาะอ่าขอให้มั่งๆมีสีสุขเด้อ ทุกผู้ทุกคนก็ก็ครับผม <coughs> บอกว่าคัดค่าๆมื้อนี้ ขอให้มั่งมีสีสุขทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะ อ่านี่แหละกรอบเงินครับผมกรอบเงินอ่ากรอบเงินเก่าครับอ่าผมก็รับ พับหลังให้อ่ากรอบใดที่เฮ็ดได้ก็เฮ็ดเนาะครับเนาะกรอบใดเฮ็ดบ่ได้ก็จั่งว่ากัน ครับผมกรอบเก่ากรอบมือสองว่าง่ายๆถ้ากรอบมือสองเพิ่นเอามาให้เฮ็ด อ่าผมเป็นช่างกรอบพระเนาะครับเนาะช่างกรอบพระ ก็ธรรมดาเนาะครับเนาะเราก็ต้องพับเงินได้ครับผมพับหลัง บัดนี้ลูกค้าเพิ่นมาสั่งให้พับ กรอบเงินให้แหน่ผมก็เลยทั้งเหลื่อมกรอบพลาสติกแล้วก็ใส่กรอบเงินให้เพิ่นเนาะครับเนาะ อ่า ครับผมผู้ใดอยากเฮ็ดอยากใส่ก็เอามาเด้อครับเด้อเฮ็ดได้ครับผมกรอบเงินนี่ครับ อ่าครับผมค่าพับก็ บ่ได้แพงครับผมค่าพับก็เอาแค่ห้าสิบบาทครับผม ค่าพับหลังบ่แพงเลยครับห้าสิบบาท อ่า ครับ ครับผม ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อเข้ามาเบิ่งอ่าตอนนี้ก็ช่วง เสร็จแล้วครับผมบัดนี้อ่ามารับชมกันเนาะครับเนาะอ่ามาเบิ่ง อันนี้ก็พับเสร็จเรียบร้อยตอนเฮ็ดบ่ได้ถ่ายเบิ่งครับมันยุ่งยากหลายอย่างคือว่าแหละครับผม อ่าครับผมตอนนี้ก็แล้วแล้วนี่ครับได้ประมาณนี้ครับผมนี่อ่า นี่ครับ นี่ได้ประมาณนี้เนาะครับเนาะ อ่าก็ได้ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ครับผมนี่อันนี้ก็คือกันครับ นี่บ่ให้คะแนนเต็มครับเนาะสั่งหน้าเฮ็ดเอง <laughs> ครับผม อ่าขอบบุญขอบคุณหลายๆครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่างนากอบพระได้เด้อครับผมผม กดไลค์กดแชร์ให้ช่างนากอบพระนำแน่ครับอ่า กดกระดิ่งกดติดตามให้นำแน่ครับเด้อจะจะได้เบิ่งคลิปต่อๆไปครับ ขอบบุญขอบคุณหลายๆครับผมอืม ผู้ใดที่เขามาเบิ่งเนาะครับเนาะอ่า นี่ครับได้ประมาณนี้เนาะครับเนาะอ่ากรอบเงิน พับหลัง ครับผม หรือว่าจะเหลื่อมกันน้ำมาใส่กรอบก็ได้เนาะครับเนาะ อ่าผู้ใดมีพระมี ต้องการจะเฮ็ดกรอบพระส่งมาได้เนาะครับเนาะส่งมาใน ตาม เพจช่างนาก็ได้เนาะครับเนาะเข้าไปเบิ่งเพจช่างนาช่างนากรอบพระนะครับโทร Messenger มาเลยครับผม อ่าส่งมาเลยอยู่หม่องใดก็รับเบิดครับผมฮอดเบิดครับช่วงเข้าพรรษาสามเดือนครับเนาะ ช่างนาอยู่บ้านบ่ได้ไปไสมาไสครับผม ครับผมส่งมาได้เลยเด้อครับเด้อครับ รับเฮ็ดครับผม อยู่บ้านสามเดือนช่วงเข้าพรรษาครับ อ่าพอได้เข้ามาเบิ่งก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อครับผมอืมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่างนากรอบพระนำแน่เด้อครับขอบบุญขอบคุณหลายๆครับ อ่าได้ประมาณนี้ครับผมกรอบเงินนี่ครับ ครับผม นี่ได้ประมาณนี้นะครับเนาะ อ่า อ่าคลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมายเนาะครับเนาะอ่า ขอบบุญขอบคุณเด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่างนากรอบพระได้เด้อครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ